าเพราะพูดถูกทำถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริงใจสกปรกมืดมนและร้อนเร่าใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิงเพราะพูดผิดทำผิดจิตพระวิงคิดแต่สิ่งนำชั่วครั่วอบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตกจงรีบยกใจตนรีบขวนขวายไอ้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตายก็ อย่าเชือนเอ่ย โยมท่านทั้งหลายที่นั่งนะ เป็นมนุษย์หรือยัง เป็นมนุษย์หมายถึงว่าใจนั้นบริสุทธิ์ใจ มนะกับอุตสะมนะแปลว่าใจ อุตสะแปลว่าสูงที่เป็นคนหมายถึงว่าชอบนินทาชอบเครียดชอบทุกข์ชอบมองโลกในแง่ร้ายอิจฉาริษยาตาร้อน อยู่แบบทุกๆไปวันๆอันนี้หนังสือเรื่องคู่มือมนุษย์ในคุณโยมนะดีมากแล้วหนังสือที่อาตมาอ่านและชอบใจมีอยู่ที่วัดอตัมคือหนังสือเล่มนี้ วิถีแห่งการเข้าถึงพุทธธรรม อาจารย์ฤทธิ์อาจารย์ เจ้าคุณเนี่ยท่านเอามาเยอะแต่ว่าโยมไม่ค่อยอ่านนะ แจกไปแล้วก็เอากลับมาเป็นกล่องๆเลยโยมนะไม่ได้อ่านเปิดหนังสือหน้าแรกหลับเลยนะโยมนะ หนังสือเล่มนี้สุดยอดมากภูเขาแห่งวิถีพุทธธรรม หมายถึงว่าอะไรโยมหมายถึงว่าความเชื่อของโยม เป็นสิ่งที่เบียดบังในเรื่องของการเข้าถึงธรรม นะเข้าถึงธรรมท่านพูดถึงว่าความมีตัวตนความรักความเชื่อครูบาอาจารย์ เรียกว่าไปที่ไหนก็ยึดติดไปหมดเลยโยม หลวงพ่อพุทธทาสเขียนไว้ในหนังสือเล่ม เมื่อเข้าถึงธรรมะแล้วแม้แต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ต้องปล่อยวาง ไอ้นี่ญาติโยมมาวัดอตัมใครมาเที่ยวว่าวัดอตัมอย่างโน้นอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะเครียดแล้วโยมนะนี่อย่างบางคนนี่ไม่ได้ อันนี้คือหนังสือแล้วก็หนังสือเล็กๆแบบนี้มากมายโยมท่านทั้งหลายได้มากมายศิลปะแห่งความ ของความสุขเนี่ยคือมากมาย แล้วก็ธรรมาได้สนุก ซึ่งหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยสุดยอดมาก แล้วที่ท่านสอนสุดยอดที่สุดก็บอกว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็คือไม่ยากอยู่ที่การเราทำหน้าที่ธรรมะคือหน้าที่หน้าที่คือธรรมะถ้าเราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดนั่นแหละคือการปฏิบัติธรรมโยมลองดู เรามีหน้าที่มากมายหลวงพ่อปัญญาพุทธทาสมี5ดี 1เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ หลวงพ่อสอนไว้ท่านเป็นลูกที่ดีหรือยัง2เป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์3เป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน4เป็นศาสนิกที่ดีของศาสนา5เป็นประชาชนที่ดีของประเทศชาตินั้นๆที่เราอาศัยอยู่ ฉะนั้นท่านจึงบอกว่าธรรมาในสนุกท่านบอกว่าท่านธรรมาเขียนหนังสือนี่คุณโยมอาตมามีหนังสือท่านเยอะนะ เขียนหนังสือนี่ท่านบอกว่าบางทีเขียนไปไม่ดูนาฬิกาเลย10 ชั่วโมง20 ชั่วโมงไม่รู้มันหมดไปตอนไหนเพราะว่าอะไรมีความสุข อันการอ่านนั้นประเสริฐตรงที่สนุกในท่านแต่งไว้ อันการอ่านนั้นประเสริฐตรงที่สนุก ยิ่งมีความสุขตลอดเวลาเนี่ยท่านทั้งหลายอ่านตะมานทุกชนิดด้วยจิตว่าง ยกผลหานให้ความว่างทุกอย่างสิ้นโยมท่านทั้งหลายก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่เราสามารถนำมาใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคุณโยมแต่ก็หมดเวลานะคุณโยม ฉะนั้น เพื่อรำลึกนึกถึงพระคุณของท่านเจ้าคุณอาจารย์พุทธทาส ญาติโยมก็จง ไปศึกษาผลงานของท่าน แล้วคำที่สอนใน Facebook มีเยอะมากโยมคือคนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง โยมท่านทั้งหลายไม่ต้องไปถามหรอกว่าธรรมะลึกซึ้งแค่ไหนขอโยมท่านทั้งหลายเป็นคนดีเป็นคนดีที่ โลกต้องการโลกต้องการคือแบบไหนคือที่ไม่มีปัญหากับใคร แล้วก็หลวงพ่อพุทธทาสท่านสอนไว้เยอะแยะมากมายโยมนะเช่นว่า บุญสามแบบอิทัปปัจจยตา อ่านของชีวิตตัวกูของกู บทกลอนนี่มีเยอะมากมายโยมเยอะมากมายแล้วก็จงรู้จักตัวเองคำนี้หมายก็ใช่ฉะนั้น วันนี้อาตมาภาพได้ชี้แจงแสดงธรรมมาก็สมควรแก่เวลาโยม แล้วก็ หลวงพ่อพุทธทาสก่อนจากก็ฝากธรรมะกับหลวงพ่อท่าน ท่านที่ได้ชื่อว่าพุทธทาสเพราะท่านบอกว่าท่านเป็นทาสของพระรัตนตรัย คือเป็นทาสของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คำว่าเป็นทาสนี้หมายถึงว่า เป็นทาสของความดีปฏิบัติธรรมทำความดีโดยไม่มีข้อแม้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ฉะนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อพุทธทาสท่านจึงชักชวน ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายมาเป็นพุทธทาสหมายถึงว่าเป็นทาสของความดีใครก็แล้วแต่ที่ทำความดีอยู่ตลอดเวลานั่นแหละท่านทั้งหลายได้ชื่อว่า เป็นทาสของความดีเป็นทาสของพระพุทธเจ้าเมื่อเราได้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบประกอบด้วยธรรมทำหน้าที่ของตัวเองดีนั่นแหละคือการเป็นชาวพุทธที่สมบูรณ์ฉะนั้นก็ขอญาติโยมทุกท่าน ที่มาฟังธรรมะในวันนี้ที่อยู่ที่วัดอตัมมยตาราม และที่อยู่ทางบ้านขอทั้งหลายจงมีพระพุทธเจ้าเป็นผู้นำมีพระธรรมเป็นแผนที่มีพระสงฆ์เป็นพี่เลี้ยงแล้วก็มีความสุขความเจริญในชีวิตทุกคนทุกท่าน เทอญ
สาธุ กราบพระอาจารย์สาธุ